ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐมท่านผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะลงสถานีนครปฐมก่อนท่านลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถเข้าถูกต้องเรียบร้อยด้วยครับ จอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งสถานีเป็นขบวนรถโดยสาร ธรรมดาที่สองห้าห้า เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวน มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขอความร่วมมือท่านผู้โดยสารทุกท่านนะครับโปรดอย่าใช้บันไดข้อต่อ หรือทางขึ้นลงเป็นที่โดยสารนะครับถ้าทำอาจจะได้รับอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ นครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร ที่ป้ายอินทพระราชวังหลังจากสถานีผมเดือสถานีคลองบางคลานชุมทางหนองประดู่และสถานี Banpong เป็นสถานีต่อไปครับ